วันนี้นะฮะจะมา unboxing โซโล่แรกของ SEULGI Red Velvet ที่มีชื่อว่า 28 Reason Hey yo, what's up guy? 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 วันนี้นะบิมจะมานะฮะ unbox ดีกว่าทุกคน วันนี้จะมา unbox นะฮะมินิอัลบั้มแรกนะของ SEULGI Red Velvet นะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าบิมชอบเพลงนี้มากนะ 28 Reason นะฮะบอกได้เลยว่าบิมเต้นเพลงนี้ได้นะทุกคน เอาจริงๆ เดี๋ยวจะแปะแบบ TikTok ให้ดูเต้นแบบ เล็กๆเล็กๆนะฮะโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะฮะว่านะฮะวันนี้บิมได้สั่งมินิอัลบั้มเวอร์ชันไหนบ้างนะของซึลกินะฮะซึ่งบอกเลยว่าบิมชอบซึลกิมากถึงมากที่สุดคือแบบว่าคือ ที่สุดแล้วที่สุดแล้วจริงๆนะฮะ อ่ะโอเค ทุกคนไม่ว่าทำเพลงเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดีกว่านะคะ ก็คือมาได้อุ๊ย bubble กับที่หน้า oh my god นะฮะคำพามอันนี้อะไร คนบีมสั่งมา ติดกัน สั่งมา 2 อันนะคะ2เวอร์ชันนะคะ จริงๆแล้วมินิอัลบั้มของซึลกิเนี่ยมีทั้งหมด 3 เวอร์ชันแต่ว่าบีมไม่ได้สั่ง 1 เวอร์ชันสั่งมาแค่ 2 เวอร์ชันแต่คาดว่ามี plan จะซื้อเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่มีนะแต่ตอนนั้นคือรู้สึกว่า ยังไงฉันต้องได้เวอร์ชันนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปแกะอันเล็กก่อนละกันนะฮะ แกะอันเล็กก่อน โอ้ต้องแกะดีๆนะ ตื่นเต้นนะ เอาจริงๆ คือปกติเวลาซื้ออัลบั้มก็ต้องลุ้นการ์ดใช่ไหมว่าเราจะได้ main ตัวเองหรือเปล่าใช่ป่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องลุ้นจ้า ยังไงก็ได้ซึลกิแน่นอน แต่ขึ้นอยู่ว่าเป็นรูปไหนนะคะ อ่ะ อันแรก ให้อะไรมาทุกคน ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ว่ามันเขียนว่า 28 นะฮะ 28 Reason นะคะ เป็น the first mini album นะคะของซึลกินะคะ มาจากเกาหลีเลยนี่นะคะโอเคเป็นการ์ด ซึ่งข้างในคงไม่มีอะไรนอกจากการ์ดนะคะอ่ะทุกคนพามๆนะคะ นี่ก็เป็นนะคะเวอร์ชั่นของ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อเวอร์ชัน special version นะคะ เป็นเวอร์ชันที่เป็นหน้าปกนี้จริงๆแล้วเนี่ย เวอร์ชันของ special เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด3ปก แล้วเวลาแบบวางอย่างเงี้ยทุกคนมันจะเป็นรูปตึก แล้วจะมีแบบว่าซึลกินะคะอยู่ในนั้นนะคะ ก็จะเป็น3เบอร์ เอ้ยเป็น3ปกนะคะส่วนต้องซื้อให้ครบ เพราะเวลาเรียงมันจะได้ดูแบบสวยๆ เหมือนแบบเขาเหมือนกับว่า create มาให้มันเหมือนหนังสืออะทุกคน หนังสือที่มีสันแบบ ต่อๆกันอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเรามาดูก่อน ยังไม่แกะนะยังไม่แกะ นี่สวยเวอร์มากนะคะ มาแบบแดงๆแดงๆนะคะ ข้างหน้าก็เขียนตามนี้เลยค่ะ 28 reason นะคะ good and devil people are not clearly นะคะ this โอ้โห ยาวมาก ถ้าอ่านหมดนี่ก็ยาวไปนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน โอเค งั้นเรามาแกะกันดีกว่านะคะ เรามาแกะกันว่าข้างในของ Special World เนี่ย เป็นอย่างไรนะคะ โอเคล่ะ ปึ๊บ นี่ อัลบั้มเขาทำดีมากนะทุกคน เนี่ย อัลบั้มเขาทำดีมาก อันนี้ต้องแบบขอชม SM นะคะ ปึ๊บ ก็คือข้างในไม่มีอะไร มันเหมือนแบบ มันเหมือนกับ อะไรรู้ปะมันเหมือนกับซองวิดีโออ่ะ สมัยก่อนอ่ะ ที่เป็นวิดีโอเทปอ่ะ เออ ไม่รู้ว่าทุกคนทันไหมบีมยุคทันยุคนั้นนะ เออ วิดีโอเทป อ่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบข้างในเป็นแบบนี้ นี่ก็จะแบบโอ้หลอนๆหลอนๆนิดนึงนะคะ อ่ะ โอเค งั้นเรามาดูด้านในกันนะคะ ก็คือเหมือนจะเป็นรูปภาพนะคะ เป็นรูปภาพที่นะคะ อยู่ในแบบภาพ teaser นะคะ ที่ทาง SM ได้ปล่อยออกมา แต่บางอันก็ไม่มีนะ บางอันก็จะเป็นแบบ รูปภาพต่างๆนะคะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูแบบ ให้ดูไว้ก่อนนะคะ เวลามันเปิดมันจะดังกรอบแกรบกรอบแกรบนิดหน่อยนะ นี่แล้วก็จะเป็นอันนี้คือเขาบอกว่าซึลกิเป็นคนวาดเองนะ เนี่ย เลิศนะ คือซึลกิเป็นคนที่มีความสามารถเรื่องการวาดรูปมากๆด้วย ซึ่งแบบ คนอะไรทั้งสวยทั้งเก่งนะคะ ก็จะมีแบบมีสัญลักษณ์แอปเปิลใดๆเอ่ย สวยมาก เราคงจะเปิดให้ได้ดูไม่ทุกหน้านะ เพราะว่า อุ๊ย การ์ดร่วงค่ะ เดี๋ยวหยิบแป๊บนึง เนี่ยก็จะประมาณนี้ทุกคน เราก็คงจะ เปิดให้ดูไม่ครบนะคะ อ่าฮะ นี่ น่ากลัวเหมือนกันนะ นี่ทุกคนดูซีดี ซีดีเป็นแบบอันเล็กนะคะ ก็คือแบบว่ามันจะแบบต้องใส่ที่ฟัง ใส่ที่เล่นเล่นซีดีอะที่มันจะมีร่องอันเล็กๆอะก็คือสามารถใส่ฟังเพลงนี้ได้นะคะ น่ารักมากค่ะเอาจริงๆเลิศมาก ทำดีมาก แต่ประเด็นคือ การ์ดร่วงไปแล้วจ้ะ อึ๊บ อุ๊ย นี่ได้การ์ดไม่ซ้ำนะคะ อุ้ยเลิศมากเลยอ่ะ คือเราอ่ะเล่าเรื่องตลกอย่างหนึ่งเราไปเห็นใน Twitter เว้ย มีคนอ่ะ ซื้ออัลบั้มซึลกิมาแบบเป็น10 10 20อัลบั้มเลยนะ คือเปิดได้การ์ดเดียวกัน ก็คือแจ็คพอตเวอร์นะคะ อ่ะ เราได้ไม่เหมือนกันแล้วเราก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งขอให้ไม่ซ้ำเอาจริงขอให้ไม่ซ้ำขอให้ได้เวอร์ชันแตกต่างกันนะ เออ นี่นะคะ ก็จะเป็นรูปนี้ดูแบบ มีความเจ็บปวดรอยแผลนางนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นแบบฉากตัดเล็บ แอปลอนนะใน teaser นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นลายเซ็นนะคะ สวยงามนะฮะ โอเค ต่อไป ต่อไป อันนี้เอาการ์ดออกก่อน โอเค ต่อไปนะคะจะเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งอีกอันหนึ่งที่เรามีนะ โอเค ต่อไปจะเป็นเวอร์ชัน photobook version ค่ะ นี่ก็เลิศเลิศนะ ข้างหลังเป็นรูปนี้สวย ข้างหน้าก็เป็นรูปนี้สวยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าว่าข้างในเวอร์ชันของ photobook เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ แบบ ที่ทุกคนต้องได้นะคะในทุกๆเวอร์ นะฮะ แต่การ์ดในนี้มีกี่อันอะ อันนู้นมีสองอะ อย่าบอกนะว่าอันนี้มีหนึ่ง จริงปะเนี่ย ใช่ปะ อันนี้มีหนึ่งเวอร์เหรอการ์ด เออ อันนี้ได้การ์ดอันเดียวนะทุกคน ซึ่ง เราได้ไม่ซ้ำค่ะพำพาลูกนี้ซึลกิ สวยเวอร์อะนี่ได้อันนี้นะ ไม่ซ้ำอ่ะทุกคนมันเลิศมาก นี่อวดการ์ดก่อน ซื้อสองเวอร์จ้ะ ได้การ์ดไม่ซ้ำค่ะ แต้มบุญยังดีอยู่นะคะอ่ะเรามาดูข้างในกันดีกว่านะคะข้างในก็จะเป็นรูปภาพ ก็คล้ายๆกับเวอร์ชันของ Special อยู่นะ เออคล้ายๆของ Special อยู่นะคะ นี่ก็เป็นรูปนะคะ สวยมาก คือเราชอบอัลบั้มแบบ 28 Reason มากเลย คือเพลงดีมากแล้วไม่ใช่แค่เพลง 28 Reason นะ คือทุกเพลงในอัลบั้ม 6 เพลงนั้นคือเลิศมาก คือบอกก่อนเลยว่าส่วนตัวชอบเพลงนี้มาก Dead Man Running ที่ซึลกิบอกว่าเป็นคนเขียนเนื้อเองด้วย แล้วก็ชอบเพลง Bad Boy Sad Girl ชอบมาก ชอบสองเพลงนี้มาก แล้วก็ชอบเพลง Los Angeles แล้วก็ชอบเพลง Anyway But Home แล้วก็ชอบเพลง Cloud แล้วก็ชอบเพลง ครบเลยไหม 28 Reason Dead Man Running Bad Boy Sad Girl Cloud Los Angeles Anywhere But Home แล้วว่าเราชอบทุกเพลงแหละ เออชอบทุกเพลงแหละนะฮะ โอเค ก็คือประมาณนี้นะคะสำหรับ photobook ส่วนซีดีอันนี้จะใหญ่นะ เป็นซีดีอันใหญ่นะคะ มีแค่นี้ค่ะ photobook แค่นี้เลยนะคะ ก็เป็น 2 เวอร์ชั่นกรุบๆนะฮะ แต่เดี๋ยวอันนี้ขอเก็บไว้จะเป็น 2 เวอร์ชันแบบนี้ค่ะ นี่ เลิศมาก เลิศมากนะฮะ คือเอาจริงๆเราแบบรู้สึกดีใจและปลื้มใจมาก ถามว่ามีโปสเตอร์ไหมมีค่ะ แต่ว่าร้านเขาจะส่งมาทีหลังนะคะ ก็เลยได้อัลบั้มมาก่อน ก็เดี๋ยวได้โปสเตอร์ทีหลังนะคะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้การ์ดไม่ซ้ำค่ะ เลิศตรงนี้แหละ ที่ได้การ์ดไม่ซ้ำนี่นะคะ ก็นะคะก็ unboxing ของอัลบั้มมินิอัลบั้มของซึลกิก็จบลงแล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะที่นะอยากได้อัลบั้มเราเชื่อว่าใน Twitter ใน Facebook แล้วก็ในร้านขายของ K-POP เนี่ย มีจำหน่ายอย่างแน่นอนในทุกเวอร์ชันบีมขาดแค่เวอร์ชันเคสอย่างเดียวที่ไม่มีนะคะ แต่ก็คิดว่าอาจจะต้องซื้อนะคะอยากให้มีครบนะคะจะได้แบบเป็นแฟนคลับตัวจริงนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ 28 Reason นะคะไป search ได้ใน YouTube ทุกคนคือแบบท่าเต้นมันแบบ นึกออกปะนึกออกปะ <laughs> ประมาณนี้อะไรอย่างงี้เออมันแบบต้องไปฟังทุกคนเพลงมันดีมากแล้วท่าเต้นมันแบบเอกลักษณ์อย่างที่บิมเต้นให้ดูเมื่อกี้เลยนะคะ ก็ฝากไว้นะสำหรับนะฮะ Red Velvet ซึงกิกับโซโล่นะคะมินิอัลบั้มของเขานะคะก็ไปฝากติดตามกันได้ทุกคนก็สำหรับคลิปหน้าบิมจะมารีวิวหรือว่าจะมา unboxing หรือว่าจะมาทำอะไรนะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะ ถ้าใครยังไม่กดกระดิ่งไปกดกระดิ่งนะฮะเพื่อจะได้เห็นคลิปบิมเป็นคนแรกด้วยนะ แล้วก็ฝากทุกคนนะ ช่วยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บิมทำคลิปในต่อๆไปด้วยนะคะ ก็สำหรับนี้นะทุกคน thank you for watching ค่ะ บ๊ายบาย.